สวัสดีค่ะญาติโยม สวัสดีในช่วงเช้าที่บรรยากาศและอากาศดีๆเช่นนี้นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกจิตให้เป็นพุทธะ ในเรื่องของ การเอาชนะสิ่งที่เราเคยแพ้เสมอมา คนเรา เกิดมาในวัฏสงสารนี้ ทุกๆดวงจิตทุกๆคนล่ะค่ะ เราแพ้ต่ออำนาจของกิเลสของตัณหา ความหลงความรักความโลภและความโกรธ ความอยากและความไม่อยากตลอดมา เราก็เลยตกเป็นทาสของเขาเสมอมา องค์พระพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย พระองค์ท่านทรงเป็นผู้ชนะต่อกิเลสตัณหา ท่านจึงเป็นผู้ที่หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพานไปแล้ว ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ดวงจิตที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ จึงเป็นดวงจิต ที่พ่ายแพ้ต่ออำนาจแห่งกิเลสตัณหาอยู่ ตลอดมา แม้ว่าเราจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้มายาวนาน เป็นการเวลาที่แทบจะนับไม่ได้แล้วว่านานแค่ไหนก็ตาม เราก็ยังคงพ่ายแพ้ต่อเขาเสมอมา ซึ่ง อำนาจแห่งกิเลสตัณหา เป็นสิ่งที่ถ้าเกิด เราเอาชนะได้ เราก็จะหลุดพ้นทุกข์ แต่ถ้าเราเอาชนะเขาไม่ได้ เราก็จะต้องจมอยู่ใต้อำนาจของเขา และนักบวชอย่างเรานักปฏิบัติอย่างเราทั้งหลาย ก็พยายามที่จะเอาชนะกิเลสตัณหาให้ได้ ชนะ ความหลงความรักความโลภและความโกรธ ชนะความอยากความไม่อยากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เราก็เพียรพยายามที่จะเอาชนะมันให้ได้ และบางคนก็เอาชนะมันได้เป็นลำดับลำดับมา จนถึงซึ่งการเอาชนะได้อย่างถาวร แต่บางคนก็เอาชนะได้แค่บางช่วงบางเรื่อง บางขั้นบางตอนเท่านั้น ทีนี้วันนี้เราจะลอง มองอย่างพุทธะ ให้เห็นว่า เหตุใดเราจึงพ่ายแพ้ และเราจะต้องทำยังไง เราจะได้ชนะ ต่อสิ่งที่เราเคยแพ้เขา เคยตกเป็นทาสของเขาเสมอมา เราจะตั้งมั่นทำตามคำสอนขององค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการเริ่มต้นเอาชนะ ขั้นที่หนึ่งก่อน การเอาชนะขั้นที่หนึ่งก็คือ การที่เราจะต้อง พยายาม เอาชนะกิเลสตัณหาให้ได้ด้วยการอยู่ในกรอบของศีล ตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไป ไม่ผิดศีลผิดธรรมนะคะ เมื่อเราอยู่ในกรอบของศีลได้ แสดงว่าเราเอาชนะอำนาจแห่งกิเลสตัณหา เอาชนะ สิ่งที่ครอบงำเราสิ่งที่เราพ่ายแพ้เขาเสมอมาได้ในขั้นที่หนึ่ง การที่เรารักษาศีล และรักษาศีลได้อยู่เสมอ แสดงว่าเรา สามารถที่จะ ละต่อการทำความชั่วได้แล้วในขั้นที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะ ถือว่าเราเป็นผู้มีชัยชนะ ต่อการ ทำความชั่วมีชัยชนะ ที่จะอยู่เหนือ สิ่งที่ครอบงำเรา ที่ มากมาย ที่มันเป็นสิ่งไม่ดี ที่สามารถที่จะพาให้เรา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้นับภพนับชาติไม่ถ้วนไม่รู้จบ เราสามารถเอาชนะได้แล้วด้วยการรักษาศีล แต่ก็มีหลายคนมาก ที่เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยแม้แต่แค่การรักษาศีล เขาเพียรพยายามมากที่จะทำแต่ก็ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าดวงจิตของเขา ยังมีพลังความดีไม่มากพอนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครปรารถนาที่จะเอาชนะ สิ่งที่ครอบงำตนอยู่ สิ่งที่ตนพ่ายแพ้อยู่ ก็ต้องทำความดีให้มาก มีอะไรที่เป็นความดีเราก็ทำไป สั่งสมความดีเข้านะคะ บางทีไม่ได้แปลว่า กรรมวิบากของเรามันเยอะแต่มันแปลว่าความดีของเรามันยังไม่มากพอ เราก็เลยต้องแพ้เราก็เลยต้องอ่อนแอและถูกความชั่วรังแกอยู่เสมอ ทำให้เราจมอยู่ใต้อำนาจ ตกเป็นทาสของเขาพ่ายแพ้เขานะคะ แต่คนที่สามารถทำความดีอยู่ในกรอบของศีลได้ แสดงว่าบุคคลผู้นั้นเขา มีความดีมากพอที่จะทำให้จิตใจของเขาเข้มแข็ง เขาก็เลยสามารถที่จะรักษาศีลได้ ต่อไป การเอาชนะในสิ่งที่เราเคยแพ้ได้ ในขั้นที่อยู่ในระดับกลางขั้นที่สอง ก็คือการเอาชนะ อำนาจแห่งกิเลสตัณหา ในระดับที่เป็นกลางก็คือ ยังมีกิเลสตัณหา ลุมเล้าเข้ามาในจิตใจกระทบเข้ามาในจิตใจครอบงำจิตใจอยู่ แต่ไม่ได้มีอำนาจมากพอที่จะสั่งให้เราไปทำผิดศีลผิดธรรม ไปทำในสิ่งที่ชั่วร้ายในสิ่งที่ไม่ดีมากๆ แต่เพียงแต่ว่ามันยังรบกวนทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองเป็นทุกข์อยู่ การที่เรา จะเอาชนะ ในสิ่งนี้ได้หรือว่า เอาชนะสิ่งครอบงำเราในขั้นนี้ได้เราก็จำเป็นเหมือนกัน ที่จะต้องปั่นรอบความดีของเราให้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อค้ำหนุนดวงจิตของเรา ให้ดวงจิตของเราเข้มแข็ง ให้ดวงจิตของเราเต็มไปด้วยพลังบารมีจากความดี เมื่อความดีเต็มในใจของเรา จิตของเราเข้มแข็ง จิตของเราก็จะเอาชนะอำนาจแห่งกิเลสตัณหาเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็จะถึงซึ่งการ เข้าถึงความดีในระดับที่3การเอาชนะกิเลสตัณหา หรือชนะสิ่งที่ครอบงำเราเสมอมา สุดท้ายเลยขั้นที่3ก็คือ สิ่งที่เราจะอยู่เหนือทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่ว ละตัวตนละอัตตาละความมีเรามีเขา ละทุกสิ่งทุกอย่างทั้งละเอียดและหยาบ เช่นสิ่งที่เป็นสมบัติในทางทิพย์ หรือ สมบัติอันละเอียดปราณีตต่างๆทั้งหลาย ที่เป็นของโลกทิพย์นะคะสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ คือเราละได้ ละได้แม้กระทั่ง ฌานสมาบัตินะคะละความดีทุกอย่างที่เป็น สิ่งที่ประกอบขึ้นมาว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้คือสามารถละได้ทั้งหมด จนใจของเรานั้น มีแต่ความสว่างดวงจิตของเรามีแต่ความว่างความเบาความสบาย ไม่ยึดติดกับสิ่งใดไม่พัวพันกับอะไรอีกต่อไปอันนี้คือการสามารถเอาชนะได้อย่างแท้จริงถาวร เราทุกคนก็มีการ ฝึกฝนตนเองให้ชนะ แต่ละสิ่งที่ครอบงำเราเป็นลำดับตามกันมาเช่นนี้ ซึ่งมันก็มีละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีกว่า ส่วนใหญ่เราอ่อนแอเรื่องไหนส่วนใหญ่เราพ่ายแพ้ต่ออะไรมากที่สุด และเราก็แพ้มันอยู่นั่นแหละเราไม่เคยเอาชนะมันได้สักทีในเรื่องนี้ในเรื่องนั้น เช่นบางคนก็อาจจะทดสอบในเรื่องของ เชื้อราคะ เพราะการเป็นนักบวชเนี่ยต้องถือศีลพรหมจรรย์ต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของการละการมีเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราคะที่จะครอบงำให้หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆเราพยายามที่จะเอาชนะมันเท่าไหร่เราก็เอาชนะมันไม่ได้ นั่นแสดงว่าเรา มีกำลังของความดีไม่มากพอ ความดีหมายถึงทุกความดีนั่นแหละทั้งบารมี10ทัศนะคะ ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้ทำความดีอะไรเราก็ทำไปเถอะทุกอย่างที่เป็นความดีมันทำมันสั่งสม ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เรา จะมีปัญญามีความรู้ความสามารถที่จะทำ อย่ารอว่าทำไมไม่ชนะเมื่อไหร่จะชนะแต่จงปั่นรอบความดีให้มากนะคะ ความดีจะช่วยให้เราสามารถชนะได้หรืออย่างเช่นบางคนไม่สามารถชนะกายได้ก็คือเจ็บป่วยอยู่ ก็โดนกระทบจากร่างกายถูกทำร้ายจากทุกขเวทนาในร่างกายเลยทำให้จิตใจเศร้าหมองเป็นทุกข์ไป ไม่สามารถอยู่เหนือมันได้สักทีเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะแม้จะเพียรพยายามเพียงใดก็พ่ายแพ้ต่อมัน ขอให้ ทำความดีไปเรื่อยๆ ความดีจะค้ำหนุนให้จิตใจของเราสูงส่งขึ้นเรื่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ และจะทำให้เรา มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นและเราก็จะค่อยๆปล่อยค่อยๆคลายสิ่งเหล่านั้นออกจากตัวเรา เมื่อเราค่อยๆปล่อยค่อยๆคลายสิ่งเหล่านั้นออกจากตัวเราได้สิ่งเหล่านั้นก็จะห่างไกลจากเราไปเองจนถึงวันหนึ่งที่ดวงจิตของเราจะสว่างไสวรู้ตื่นเป็นพุทธะได้ ธรรมะในวันนี้เราฝึกจิตให้เป็นพุทธะ ในเรื่องของชัยชนะที่เราจะ ชนะมาได้ยังไงในสิ่งที่เราพ่ายแพ้มันเสมอมา เราสามารถชนะได้ด้วย3ระดับคือการรักษาศีลละความชั่ว การขัดเกลากิเลสเอาความดีมาขัดเกลากิเลสตัณหาในใจของเราให้หมดไป การที่จะละโลกวัฏสงสารนี้ไปสู่ความว่างสู่แดนพระนิพพาน เราสามารถเอาชนะได้เป็นลำดับลำดับเช่นนี้ และที่เรายังไม่ชนะเขาเพราะความดีของเรายังไม่เติมเต็ม การที่เราจะชนะเขาได้ แปลว่าความดีของเราต้องเติมเต็ม เมื่อพื้นที่ในดวงจิตของเรามีแต่ความดีมีแต่แสงสว่างความมืดมิดและความชั่วก็หายไปเราจะสามารถเป็นพุทธะได้ในวันที่เราฝึกฝนตนจนถึงจุดนี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีต่อไป มีความดีอะไรก็ทำไปเถอะ อย่าทุกข์อย่าท้อ ให้ทุกคนสร้างสั่งสมความดีให้มาก ความดีจะเป็นสิ่งที่นำพาให้เราให้พบความสุข และสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะสุขถาวรนิรันดรอยู่ในเมืองแก้วเมืองนิพพาน พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าและองค์พระอรหันต์เจ้านะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข และช่วยเผยแผ่ธรรมนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เผยแผ่ให้คนอื่นเขาได้ฟังได้ฝึกฝนตนเช่นเดียวกัน เพื่อเราทั้งหลายจะได้ปลูกหว่านเมล็ดที่ดี สร้างบุญกุศลที่ดี และจะได้เป็นเหตุที่ดีกลับมาช่วยเราทุกคน ให้ถึงซึ่งการมีชัยชนะเหนือสิ่งที่เราเคยพ่ายแพ้มาค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุ